แกนนำนปชนะคะพร้อมกับประธานพรรคเพื่อไทยก็ระบุว่าศอฉนั้นใส่ร้ายค่ะในกรณีที่มีการเปิดเผยเรื่องของขบวนการล้มล้างสถาบัน
นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำกลุ่มนปชนะครับชี้แจงถึงสาเหตุที่ต้องนำยางรถยนต์ไปขวางรถไฟฟ้า BTS เพราะได้รับข่าวว่าทหารจะเข้าสลายการชุมนุมโดยจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าทำให้ต้องขัดขวางไว้ก่อนซึ่งจากนี้ไปรัฐบาลต้องประกาศให้ชัดเจนว่าจะไม่นำทหารมาทางรถไฟฟ้าเหตุการณ์เช่นนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
ส่วนท่าทีกดดันรัฐบาลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะกลุ่มนปชก็จะเคลื่อนผู้ชุมนุมนั้นไปชุมนุมและรณรงค์คู่ขนานไปกับกลุ่มคนเสื้อหลากสีในทุกๆวันค่ะวันละ 3-4 ชั่วโมง
ครับ
โดยย้ำด้วยว่าเมื่อกลุ่มคนเสื้อหลากสีทำได้กลุ่มนปชก็ทำได้ค่ะ
สำหรับการที่ศอฉ.ได้แจกจ่ายโครงข่ายขบวนการล้มสถาบันให้กับสื่อมวลชนนะครับโดยมีชื่อของคนที่เกี่ยวข้องจำนวนมากและส่วนหนึ่งเป็นแกนนำนปช.นายณัฐวุฒิยืนยันว่าไม่มีใครมีความคิดเช่นนั้นซึ่งจะได้ให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินคดีกับศอฉ.ในข้อหาหมิ่นประมาทขณะที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธประธานพรรคเพื่อไทยนะครับแสดงท่าทีไม่พอใจนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหนึ่งในขบวนการล้มสถาบันและเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่รัฐบาลใช้วิธีการเช่นนี้นะครับ
พร้อมแล้วบอกนะครับ ครับ 1รอช่อง3กับช่อง 9
แต่ก็จะไม่ฟ้องร้องใช่ไหมจะขอ
ค่ะ
เราไม่ได้ใช้เวลาจะไปรวบรวมพวกนี้เขากล่าวหาไปแล้ว
ให้รัฐบาลเนี่ยเร่งดำเนินคดีกับตัวเองฟังเสียงพลเอกชวลิตครับ
ที่พูดออกมาอย่างนี้คือการกล่าวหาแล้ว ไม่มีนะฮะเขาไม่พูดกันหรอกอย่างนี้ ถ้าเป็นคนที่มีความเป็น อะไร มีความเข้าใจนะฮะในปัญหาเรื่องพวกนี้ดีผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นผู้ดี เขาจะไม่ใช้วิธีการอย่างนี้กันนะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะโฆษกพรรคเพื่อไทยประกาศฟ้องร้องในคดีนี้อย่างแน่นอนค่ะโดยวันนี้ก็จะไปยื่นฟ้องนะคะทั้งนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงและผู้บัญชาการทหารบกที่กองปราบปรามในข้อหาให้ร้ายเรื่องขบวนการล้มล้างสถาบันค่ะ
เครือข่ายของนักการเมือง นะครับสื่อมวลชน รวมทั้งภาคประชาชนและสื่อสารมวลชน และก็ที่สำคัญนะครับ